แฟนสาวสุดสวยกำลังจะออกจากบ้าน เธอบอกก่อนออกจากบ้านว่า อย่าเล่นเกมทั้งวันนะ เขาก็ตอบตกลง จากนั้นเธอก็ออกจากบ้านไป แต่เขาดันเล่นเกมเพลินจนเวลาผ่านไปจนถึง6 โมงเย็น แต่เขาเตรียมแผนแก้ตัวเอาไว้แล้ว ถ้าแฟนบ่นขึ้นมา เขาตั้งกล้องถ่ายรูปถูบ้าน ซักผ้าออกกำลังกาย ทำอาหาร และพาหมาเดินเล่น แต่ทั้งหมดมันก็แค่รูปถ่าย และเขาไปทำให้มันเป็นวิดีโอด้วย AI พอเธอกลับมา เธอก็เห็นแฟนหนุ่มเล่นเกมเลยบ่นว่าเล่นเกมทั้งวันเลยใช่ไหมเนี่ย เขาเลยดราม่าบอกฉันทำงานหนักมาทั้งวันเพิ่งจะได้พักไม่นานเอง ดีนะที่มีหลักฐาน นี่ไงฉันกำลังถูบ้าน ต่อมาเขาก็ออกกำลังกายอย่างขันแข็ง แฟนเธอก็ปลื้มใจที่แฟนไม่ได้เล่นเกมทั้งวัน แต่แล้วความแปลกก็เริ่มขึ้น จากซักผ้าในอ่างกลายเป็นซักผ้าริมน้ำ เธอรู้สึกแปลกๆ แต่พอดูวิดีโอต่อไป เขาใส่ชุดทำครัวที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่เข้ากันเลยนะเนี่ย พอเปิดวิดีโอถัดไปหมาที่พาเดินเล่นกลับบินไปนอกตึก คิดจะหลอกด้วย AI แต่มันไม่เนียนทำให้เธองอนหลังจากนั้น เขาเลยต้องง้อด้วยวิดีโอ AI สุดน่ารัก เหมือนเธอจะขำนะ แต่เธอก็ให้เขาไปนอนข้างนอกเป็นการทำโทษดูดี